แล้วระยะเวลาการฝึกซ้อมที่ยาวนานขึ้นนั้นถูกนำไปใช้กับอะไรบ้าง นักเตะทุกคนจะถูกเรียกให้มารายงานตัวที่สนามซ้อมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเพื่อรับประทานอาหารร่วมกันก่อนลงฝึกซ้อมทุกครั้ง นอกจากนี้ในการเรียกประชุมซึ่งมีเกือบทุกวันนั้น อาร์เนสล็อต จะมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับผลการฝึกซ้อมและบทวิเคราะห์เกมการแข่งขันในนัดถัดไปแบบเฉพาะเจาะจงแก่ผู้เล่นทุกคนเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น ทันทีที่จบการแข่งขันในแต่ละนัด อาร์เนสล็อต และ แดเนียล สเปียร์ริตต์ สตาฟคนสำคัญที่ทำหน้าที่วิเคราะห์หลังเกม จะตัดคลิปช่วงเวลาสำคัญในนัดล่าสุด เพื่อนำไปให้นักเตะรับชม เพื่อเรียนรู้ความผิดพลาดและแนะนำวิธีการแก้ไขทันทีด้วย ขณะที่ในระหว่างการฝึกซ้อมนั้น อาร์เนสล็อต จะให้ความสำคัญอย่างมากสำหรับการยืนตำแหน่งของนักเตะ ดังจะเห็นได้จากแม้แต่ในการเล่นลิงชิงบอล ซึ่งปกติมักเป็นเพียงการวอร์มอัพธรรมดา แต่สำหรับกุนซือชาวดัชนั้น นักเตะทุกคนจะถูกเคี่ยวกรำอย่างหนัก เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด เพื่อให้เพื่อนสามารถส่งบอลได้ง่ายขึ้นด้วย ซึ่งวิธีการแนะนำแบบเฉพาะเจาะจงในแบบแทบจะรายวันนี้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ นักเตะกำลังหลักของทีมยอมรับว่าทำให้ตัวเขาเองมีการพัฒนาในการเล่นมากขึ้น เราดูเกมทุกเกมด้วยกัน และเจ้านายจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่า เขาต้องการให้ผมปรับปรุงในจุดไหนบ้าง